สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีสวัสดีตอนเช้าๆฝนตกแห้งค่ะพี่น้อง ตกตั้งแต่ ตีสาม ตกตั้งแต่สามโมงสองโมงปลายสามโมงเนาะ ตอนนี้ประมาณ หกโมงยัง ห้าโมงสี่สิบแล้วยังไม่หยุดเลย อู้ได้ปลาตอนบ่จัก ต้นไม้หัก แม่น้ำขิงก็นอนบ่ค่อยหลับเนาะไอ้ดอนเพิ่นออกมาหน้าใส่เบ็ดกบพี่น้องเพิ่นนอนนาเนาะ นอนบ่หลับแหน่ก็เป็นห่วงเพิ่นแหน่ย้านเพิ่น หนาว ตกคักตกแน่พี่น้องมื้อนี้ บอกเลยว่า อ้าพี่น้องแห้งแห้งเขาแห้งเขาเนาะคือบ่สิ แม่ไข่ไก่น้อยคืออะไร แห้งคักพี่น้องเอ้ย เสื้อผ้าก็อยู่นอกพู้นแม่น้ำขิงเมียนเนื้อว่า ว้าวโธ่ ก็จะว่าสองสามชั่วโมงแล้วเดะนี่ คันตกไปอีกก็น้ำจะเต็มซ่า นานว่าว่างอะไรจริงๆละ คันตกไปอีกแห้งเลยแนวนี้นะน้ำแกงมาแน่นอน ว้าว แต่สองโมงปลาย อ้าวพี่น้อง สั่งแบบตก สม่ำเสมอแห้ง <laughs> ใส่คำนี้เลยตั้งแต่สองโมงปลาย มานมาตื่นแต่เดิมแค่นั้นหาวนอนอีกกันมาละ ฮะ เออ คือพากันตื่นเช้าแท้มื้อนี้ สบายดีป่ะลูกแน่ บ๊ายบายอีดาถูจ้าแน่ ดิงดิงเอ้ย ดิงดิง ดิงดิงเอ้ยพังแม่แน่ถูจ้าลูกถูจ้าไว้สบายดีป่ะลูกก่อน สบายดีป่ะลูกอ่ะสบายดีงามใส่เฮ็ดคือเอ้ยใส่เอ้ยซ้อนน้องเฮ็ดแน่ เออสบายดีปลาลูกก่อนเอื่อยจังสิให้เด่นบ๊ายบาย มานี่มานี่มานี่ มานี่อ่ะ สบายดีปลาลูกใช้ถุงงามๆมือ ถุงงามแน่ <laughs> อารมณ์บดจอยเพราะว่าคอยหากระตื่นนอน อีหยังกินกันเออเบิ่งแม่เบิ่ง หมดแดงกินดีด เออเอื่อยเฮ็ดอีหยังอันนี้
เราอยาก
จะไปเต้นหมอสิเต้นก็เบื่อบ่ลูก ละ ฝนตกแห้งตื่นเสาซองไอ้น้องนี่น้องน้ำขิงแห้งตื่นตั้งแต่ พูดพร้อมกันกับแม่ผู้พ่อว่า คนหน่อยฮะกระตื่นกี่นี้ ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงปลายนะพี่น้อง ฝนก็ยังดิ้นเด้ออยู่เนาะ เพราะว่า น้ำคือสิท่วมบ่จัก ย่านน้ำท่วมเด้อเนาะ ย่านน้ำมาหันได้คันดิ้นเด้อเนี่ยนี่ตกตั้งแต่สองโมงปลายสามโมงผู้พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ยังดิ้นอยู่ ไอดอนกับท่านน่ะมาจะใส่เบ็ดกบอยู่ว่าจักได้บ่ได้ หรือว่าแนวอะไร เนาะ โดยอีพ่อบ่อ่ะสบายดีสบายดี โอ้ยเบาเรื่องอีพ่อจังแง่มาคิดฮอดพ่อวะลูก คิดฮอดพ่อบ่ เฮ้อ <laughs> คิดฮอดพ่อบ่ ฮะคิดฮอดพ่อรอนบ่เอิ้นพ่อรอนแน่ เอิ้นอีพ่อแน่ เอิ้นอีพ่อรอนแน่ ไว้ อ้า <laughs> เอิ้นพ่อรอนแน่ติ เอิ้นอีพ่อแน่ ไว้ พ่อรอนบ่ <laughs> ว้า <laughs> เอาปากมาอาปากใส่กล่องแม่จะได้อีก โอ้ยเบิ่งแม่ไปช่วยเขาก่อน <laughs> ดิ้นเบิดมือเบิดเว้นอันนี้ป้าพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเจ็ดโมงปลายนะมื้อนี้ฮะตั้งใจว่าสิไปตลาดได้มื้อนี้ ก็ไปบ่ไล่ซ้ำ คิดว่าเพิ่นตกแต่อันนั้น สองสามโมงเนาะ คิดว่าก่อนสิแจ้งเพิ่นคือสิหยุดดอก ก็สิได้ไปตลาดได้ แต่สุดท้ายก็คือเก่า โอ้คนน้อยก็ได้ มันเปื้อนนานย่าเอ้ยจะได้บ่วงอีหยังมาอันนั้น ฮะ ไอ้ดอนกับท่านมาพี่น้องสงสัยกำลังมาเนาะ โตไปกับบ่ฮับทานเพิ่นไปยามตอน ยามตอนยามจิบอยู่นะพี่น้องเอ้ย แถวอันนั้นหวยเทิงเขาไหลปลาคืบๆว้าโธ่ พายุเข้าเนาะ แบบมืดครึบเลยที่จริงแจ้งนั่นแหละนี่เจ็ดโมงแปดโมงนั่นแหละ เพื่อนกับเปื้อนคักคันฝนตกดิน จ๊ะเอ จ๊ะ <laughs> ครึ้มฟ้าครึ้มฝน สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อสบายดีตอนเช้าๆพี่น้อง ตอนนี้ไอ้ดอนเพิ่นก็มาแต่หน้าแล้วพี่น้องฝนก็ยังบ่ทันได้เซาตกคือเก่าพี่น้อง เบิ่งกบเพิ่นได้เอ้ยไปไต่เบิดคืนอีหยังอันนี้ กบจักโต สองสี่ห้าโตห้าโตโตเขียดนะบ่แม่นกบ ก็ได้ผักขะแยงมาพี่น้องจักแม่น้ำขิงสิเฮ็ดเมนูใดกินบัด ต้มบ่ เพิ่นมาเพิ่นก็ออกมาหน้าเด้อพี่น้องแม่น้ำขิงบ่ได้ถ่ายเพราะว่าข่าวเด้ข่าวพยายาม ข่าวพยายามตอนอยู่หน้าห้วยเนาะพี่น้องเพราะว่า คือเห็นหั้นแหละคันฝนตกแรงแนวนี้หั้น ปลาตอนอยู่หน้าอาจสิถูกเนาะพี่น้อง ปลาอาจสิลงหั้นนะบ่ปลาดุกกับปลาข่อหรือว่าปลาขาวปลาตะไคร้ไปก่อนซี้เนาะ เพราะว่ามันบ่ได้รินโดน คืออันนั้น รอบนี้เด้เนาะพี่น้องแบบว่าฝนตกแรงรอบนี้ น้ำน่าสิมีในห้วย ในห้องเนาะปลาน่าสิบืนบ่เฮ็ดของแม่ลูกโนโน บ่เฮ็ดเด้อ เดี๋ยวสิเฮ็ด กินท่าไอ้ดอนพี่น้องจักสิเฮ็ดหยัง บ่เฮ็ดของแม่เว้อ บ่เฮ็ดเด้อ ยินบ่ ป่นบ่ ป่นกินกับหยังดี น้อยเดียวหนึ่งพี่น้องจะว่าเห็นอยู่บ่บ่เห็นดอกสี่ห้าโตพี่น้องเอ้ยกบ ต้มก็คือสิบ่อิ่ม <laughs> เพราะว่า ป่นเนาะป่นเอาซะ ไล่กบมาก็คิดเมนูอยู่พี่น้องเอ้ย หรือว่าค้างไว้ลาบหมูกินเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้องจักแม่น้ำขิงสิเฮ็ดเมนูอิหยัง ยังบ่ทันได้คิดออกอยู่เนาะ และแล้วแม่น้ำขิงก็ได้เมนูพี่น้อง สิเฮ็ดอันนั้น ลาบหมูเนาะ ลาบหมูสับ เพราะว่าบ่ อยากกบหั้นนะพี่น้อง โดย แต่ใส่ปู่จะเด้ลูกคนหน่อยก็งอแงอยู่อยากให้แม่อุ้มแม่ก็อยากเฮ็ดกินท่าพ่อ ไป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 เอากุ้งไปไปเอากุ้งไว้ใส่กุ้งเด้ กุ้งอีดาเด้ลูก สิลาพี่น้อง ถ้ามีปลาสิป่นกบก็คือจังแบบว่า มันบ่มีผักอะนะเนาะ ถ้ามื้อตลาดจังสิป่นพี่น้องมีหมักดินไหมมีต้มหน่อไม้จังซี้เนาะหักหน่อไม้มาต้มก่อนคือสิแซ่บเนาะ คันป่นแต่กบละละก็บ่แซ่บบ่อิ่ม แม่น้ำขิงว่าล่ะ โดย ซับมันมุนๆเนาะพี่น้อง ลวนก่อนเนาะพี่น้อง มาแต่หน้าแล้ว <laughs> บ่ไหลบ่โตบ่ไปป่าจ้ะ
อืม
แต่อีตนเนาะ เดินไปเดินมาอยู่ จะได้นอนอยู่บ่เมื่อคืนนี่เฮ้ย ฮะ
นอนก็บ่อิ่มแหล้ว ฝนตก
ฝนตก ขนาดข้อยอยู่เรือนยังนอนบ่หลับ ฝนตกแต่สองโมงสามโมงพู้น <laughs> เดินไปเดินมาอยู่เบิดมื้อ อ้าวเป็ดจื้อน่ะมันคือออก มันย้านหั้นเดะ มากินข้าวข้อยเฮ็ดของกินท่าเจ้าล่ะ อ้าวเสือตก โอ้ลมพัด เรียบร้อยพี่น้อง ลวกบักเบอร์ ผัก ลาบหมู เด้อบอยพี่น้อง กินข้าวนำกัน
ลอยเนาะ
ฝนหากะหวยพี่น้อง ดีได้ระวังตกนะ มาเถิงเหรอ อันนี้เอาเนี่ยเอาคือ ฝนมันตกเขาบ่เลยจอง จองเอามากระถินใบกระถิน น้องน้ำขิงกินกับไข่เรียบร้อยเข้าห้องละ หนาวเพิ่นบ่ ฝนตกแล้วว่าสิได้ปูได้ปลา กบเจียวกับบ่ไหล สามตัวสี่ตัว
ไอ้คน
อืมอืม มาหมูมามา อืม